สวัสดีจ้าพี่น้องพบกับช่อง bossbamชาวนาบ้านๆมื้อนี้แม่หน่อยสิพาพี่น้องมาเบิงตลาดนัดงัวควายอำเภอเสนางคณิคมจังหวัดอำนาจเจริญเด้อจ้าเด้อ เดี๋ยวย่างมาฟังนี่สักวันพี่น้องนี่ หน้าจักบาทละนี่ หน้าซื้อจักบาท
ซื้อ4,000 กว่า
4,000 กว่าบาทโอ้โห นี่เด้อพี่น้อง โอ้ยมันเป็นตาหักแท้ละ โอ้ยพี่น้องแบบน่ารักอ่ะ 4,000 กว่าบาทโอ้พี่น้อง เป็นตาหัก เดี๋ยวยางมาเบิงฟังนี่ พี่น้องมาเบิงควายผู้ตัวนี้ ซ้ำกันก็ควายแม่ข่อยซื้อไปพี่น้องจะฮู้ว่าข่อยซื้อควายไปบางเดือนกว่าๆนี่ล่ะ เดือนกว่าบ่เกิน2 เดือนนี้ข่อยซื้อซ้ำนี่ล่ะนี่ เขาห้อง 20,000นี่ไผไม่เห็นเขาว่าซ้ำนี่อันตัวผู้นี่ประมาณ10,000ว่าซั่น ตัวแม่จังได๋ก็บ่เกิน15,000พี่น้อง แต่ว่าเลาลดให้ข่อย500แล้วว่าเอา19,500นี่ล่ะพี่น้องควายซ้ำนี่ล่ะ ถือว่าเป็นประสบการณ์เด้อพี่น้องซื้อประสบการณ์อันไผอันเฮาก็หัดเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนี่ถ้าสิซื้องัวซื้อควายให้มาเบิ่งตลาดก่อนเด้อ อย่าฟ้าวซื้อ อย่าเฮ็ดคือข่อยเด็ดขาดคันซั้นพวกเจ้าสิถูกอัน เขาตั๋วขายเด้อพี่น้องเด้อแม่นคนสิรู้จักกันปานใดก็ช่าง พี่น้อง พวกเจ้าต้องมาเบิ่งตลาดงัวตลาดควายพี่ ตัวนั้นน่ะบ่รู้ว่าเขาขายเท่าใดแต่ว่าได้ยินอันหยังเกาะ ผู้เขาเจ้าอันหาซื้อน่ะนะเลาว่า10,000เลาว่า ป๊าดหลายแรงพี่น้อง จักข่อยสิพาเจ้าไปเบิ่งตัวใดแหน่ มันหลาย
ได้เยอะตัวเลยแม่
ตายตายตายระเว้อระเวิดอยู่นี่ละบัด นั่นฟังนี่เพิ่นก็ต่อรองกันล่ะพี่น้องเอ้ย อัน หน้าตัวนี้เท่าใดจ้า
เอา13,000อยากได้
มือสาวโอ้ยสวัสดีจ้า
ครับผม
พ้อกันอีกแล้วเด้นี่
<laughs>
โอ้ยแต่ว่าหนูจำชื่อบ่ได้เด้บัดนี้
เออ
ชื่อหยังก็คือ
ซื้อพ่อน้อง
พ่อน้องโอ้ขอเบอร์โทรหน่อยจ้า
061
061
106
106
8675
8675
ครับผม
พ่อน้องเด้อจ้าพ่อน้องอยู่บ้านไหนจ้า
อยู่ในอำนาจเลยครับ
อยู่ในอำนาจ หนูจำหน้าได้แต่ว่าหนูจำชื่อบ่ได้
<laughs>
โอ้ยตอนนี้13,000เลยเนาะจ้าเนาะ
ครับ ราคาห้องซื่อๆดอก
โอ้ยราคาห้องเด้อพี่น้อง13,000ส่งฟรีใกล้เคียง
จักสิเป็นให้จักบาทเนาะพี่น้องเอ้ยงามอยู่
จ้า คือได้ผูกจอดแท้เราดื้อบ่จ้า
มันบ่เป็นเชือกเพราะว่าเราก็ผูกเชือก
โอ้โอ้เขาก็ผูก <laughs> คือว่ารูปเนาะทั้งนั้นบาดนี้ <laughs> โอ้ยโอ้บ่ทันลึงเชือก
ครับมันบ่ทันดึงเชือกจังว่ามันเป็นแนวเออ
เออเขาก็ผูกใหม่ มื้อนี้เอามาจักโตจ้า
เอามาสองครับขายไปแล้ว
ขายละตัวหนึ่ง
ครับผม
โอ้ตัวนั้นตัวผู้หรือตัวแม่จ้า
ตัวผู้คือกันครับ
ซ้ำๆนี่บ่จ้า
แม่น
ขายเท่าใดตัวนั้น
ขายอยู่12,000ครับ
ขาย12,000ตัวนี้ก็ประมาณ13,000เนาะ โอ้ยพี่น้องไผสนใจก็ทักหาเพิ่นเด้อ
ต่อได้ครับ
ต่อรองได้อยู่คอกยังมีอีกบ่จ้านี่
อ๋อมีอยู่ครับ
อยู่คอกเพิ่นก็ยังมีอีกเด้อพี่น้องไผสนใจก็โทรไปหาเพิ่น อยู่ในโตเมืองอำนาจเฮานี่ล่ะ โอ้ยแนมหน้าแนมหลังก่อน <laughs> มาจอดแท้
แนวมันบ่เป็น
เออ
มันก็ต้องระวังคือว่าแหล้วเนาะ
เป็นตาดื้อ อืม มื้ออื่นสิไปไสจ้ามื้ออื่น
มื้ออื่นนี่ก็ยังบ่รู้แต่ว่า สงสัยจะหยุดพักมั้งมื้ออื่นแต่ว่า
โอ้
มื้อวันศุกร์ก็สิไปคำเตยพุ่นล่ะครับ
วันศุกร์คำเตยวันพฤหัสนี่บ้านใดจ้า
บ่รู้กันครับวันพฤหัส
โอ้ ส่วนใหญ่สิเป็นวันอาทิตย์
แม่นวันอาทิตย์วันอังคาร
วันอังคารอังคารอยู่ไสคุณจ้า
ยโส
วันอังคารอยู่ยโสวันศุกร์ก็อยู่ยโส อืม จ้าอันขอบคุณหลายๆนะจ้า
ครับผมครับ
จ้า โอ้ หน้าได้แล้วบ่
มาขายค่ะ
อ๋อเอามาขายตัวใดล่ะจ้า
แม่ลูกงัวเล่แม่แดง
อ๋ออันงัวชาโลเล่นั่น
ตัวผู้
โอ้
17,000
17,000 อ๋อ อันเป็นสามโตน่ะแม่นบ่
จ้า แม่ลูก
โอ้
นี่ 17,000แม่ลูก
อ๋อ 17,000อ๋อชาโลลีนี่เนาะ เว้ย โทรศัพท์ก็ซูมบ่ได้ ขายเท่าใดละจ้านั่น 17,000เนาะ
จ้า
อันน่าซื้อว่าหยังเกาะ
เบนชื่อเบน
ซื้อเบน อันขอเบอร์โทรไว้แน่จ้า
063
063
835
835
5286
5286จ้า เดี๋ยวหนูจังสิไปถ่ายให้เบิ่งไกลๆเด้อพี่น้องเด้อ แม่ลูกชะโลเล อันอยู่บ้านใดก็น่ะ
อยู่อำเภอปะติว
อยู่ปะติวยโสเฮานี่เนาะ อันเป็นในห้อยมาหลายปีแล้วบ่น่ะ
เฮ็ดจังซี่ล่ะช่วงนี้มันถูกงัวถูก
โอ้ โอ้ หลายสมพ่อเพิ่นอ่านขาดเนาะ <laughs> เอ้ย อันน่าเลี้ยงแบบซื้อมาขายไปแม่นบ่ เดี๋ยวหนูย่างเขาไปถ่ายไกลๆกันนะจ้าจ้าขอบคุณค่ะ เอานี่พี่น้อง มาเบิ่งบัตรงัวเพิ่นนี่ แม่ลูก 17,000ชาโลเล่เด้อนี่ นี่แม่ ลูกเพิ่นย่างไปพุ่นล่ะ โอ้ย <laughs> ตกใจเบิด <laughs> ตกใจเบิดเลย เดี๋ยวฝ้าวยางไปก่อนเด้อ <laughs> โอ้ย นี่เด้อจ้าลูกนี่ <laughs> โอ้ยคนละพี่น้อง ไปทางไม้ก่อน ป๊าดนี่ ป๊าดแม่ลูก 25,000 <laughs> ย่างไปเบิ่งกันพี่น้อง
เป็นตะซื้ออยู่หันบ่มีผู้เลี้ยงเป็นจังได
ป๊าด 25,000
ต่อได้อีกเลยนี่
นี่ <laughs> ป๊าด 25,000โอ้ยใหญ่กว่ามือนั่นอีกเด้อนั่นมือนั่นว่า25,000แม่ลูกใหญ่ละอันนี้ยังใหญ่กว่าอีกน่าซื้อหยังเกาะ
เป็นจอยก็ได้ครับ
ซื้อจอยอันฝากเบอร์โทรไว้แน่จ้า
82
082
499
499
9590
9590
ไล่สด คนสีลงเป็นครีเอเตอร์มือโปรมาแรง
โอ้ยนี่ ในหอยจอยเด้อพี่น้อง 25,000
ต่อได้อีก
แม่ลูกต่อได้อีก
ประกันขาทกขาถอนประกันตำหนิประกันม่าน ประกันให้เบิด
อันสมจักเดือนละจ้า
7ครับ
สมมา7 เดือนแล้ว
สมโต
อันแม่นี่หรือแม่นั่น
แม่นี่
โอ้แม่นี่
แม่นั่น 14,500 แม่น่ะ แม่
แม่นั่น 14,000
แม่น 14,500
14,500
ต่อรองได้
ต่อรองได้อีกโอ้ยพี่น้องเจ้าอยู่บ้านใดก็คือน่ะ
อำเภอไทยเจริญครับยโสธร
โอ้อยู่ไทยเจริญยโส ป้าดพี่น้องใครสนใจก็ติดต่อเพิ่นนะจ้า
งัวเลี้ยงครับงัวเลี้ยงเลี้ยง
งัวเลี้ยง
นี่ที่น้อยราคานี่ลูกกับแม่แม่กับม่าน ประกันให้เบิด
อันนี้ แม่ท้องเพิ่นสมมา7 เดือนแล้วเด้อพี่น้องนี่ ลูกตัวแม่อีกต่างหาก ป๊าด มาถือกระดอกกระเดียแท้เนาะโอ
ก็ดอกกระเดียนี่ว่าห้อง 25,000 ว่าถือก็ยังสิหลุดลงไปอีกอยู่เด้ย่ามมาต่อก็ได้
้ ย โอ้ยพี่น้องเอ้ย บอกลูกขายควายมาซื้องัวซะบ่
ควายก็ถือคือกันงัวก็ถือคือกัน
เออ
เลี้ยงแนวนี้แหละครับมันจึงสมราคาเฮาเลี้ยงอ้วนมันก็งามงัวงาม
แต่ว่างัวแต่ว่าบ้านเฮา
มันจอยซื่อๆเด้คนเลี้ยงบ่ดีหยานบ่มี
เออ
งัวหน้าท่ามแนวนี้แหละงัวหน้าท่าม
อืม
หญ้าบ่ปง
เออแม่นอยู่หน้าเส้นหนึ่งก็บ่มีคือกัน
เออแม่นมันเป็นดินดาก
มันเป็นดินเหนียว ตรงอันไปหาเลาะอันนี้กินหน้าคนอื่น <laughs> โอ้ย พาถึงแห้ง เดี๋ยวข่อยย่างไปเบิ่งตัวนั้นก็เด้อ 17,000ได้เนาะ
ครับ 14,500 แม่ใด
โอ้ย 14,500
แม่น
จ้า ปาด
เราก็ได้3,500
14,500พี่น้อง
ห้ามต่อ
โอ้ย
ต่อกับบ่หลุด
ต่อได้บ่เกิน 13,000ปาด แม่ตัวใหญ่แห้งเบิ่งงัวตัวละ 13,000 14,000
แยกลูกได้ ลูกเก่ามันตัวแม่ขายออกแยกลูกได้เดือน
โอ้ โอ้แยกลูกได้เดือนหนึ่ง
จักหน่อยก็
จักหน่อยก็สิขึ้นอีกโอ้ย
ถ้าขายแล้วไปเอาเหล้าไว้
ปาดงัวยังมาถือกระดอกกระเดียแท้พี่น้องเอ้ย
บ่ได้ขายเขาบ่ใส่อันหญ้าไว้จะไว้อันนั่นหัวมัน
โอ้ เดี๋ยวหนูย่างไปเบิ่งทางอื่นกันเด้อขอบคุณหลายๆจ้า ปาดพี่น้องมาเบิ่งฟังพี่บัดนี้ พี่น้องคลิปนี้พอส่ำนี้ซะก่อนเด้อเพราะว่าเดี๋ยวคลิปสิยาวเกินไปเด้อพี่น้องเด้อ จังพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า